วันนี้มาอย่างล้นหลามนะครับนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ หลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ ป้าพี่น้องเบนนะครับ เหย่าหอดพูนครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ ฟังเสียงเบาดี ไม่ใช่คนไทยนะครับ แต่ก็คาดว่าจะมีคนไทยอยู่นะครับ นี่ครับ หลั่งไหลเข้าห้างไอคอนสยามครับ ป๊าดเต็มเลยครับ อือหือ ตรงนี้แทบเดินไม่ได้พี่น้องนะครับ ตรงนี้ ทางเข้าครับ ทางเข้าเดินแทบไม่ได้ครับ โอ้โห คนหลั่งไหลมาเที่ยวครับมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ นี่คือห้างไอคอนสยามครับพี่น้อง ห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ว้าว ไอคอนสยามครับ อือหือ ด้านนี้เป็นรถไฟฟ้าสายสีทองครับ โอ้โห ภาพยามค่ำคืนนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินเนาะนี่ครับ เป็นทางเข้าห้างครับ อือหือนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมน้ำพุนะครับอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับและก็มาเที่ยวชมว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบอนนะครับ โอ้โห เป็นสีทองนะพี่น้อง อย่างงดงามครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ ไปเจอกันด้านในนะครับ ไอคอนสยาม โอ้โห สวยจริงๆครับห้างไอคอนสยามนะครับ ห้างไฮโซหรูหราเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามครับ วันนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาชมน้ำพุเนาะ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเยอะแค่ไหนนะครับ ลงมาแล้วครับ โอ้โห วันนี้คนก็เต็มพี่น้องนี่ครับ คนเต็มนะครับ อือหือ เริ่มชวนน้ำพุแล้วครับ ฟ้าดีครับพี่น้อง คนเต็มนะครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ว้าวคนเต็มนะครับ ด้านนี้เป็นทางออกครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห วันนี้ก็แตกครับ ออกมาแล้วครับ สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ ว้าว
ระบำสายน้ำ
โอ้โห
แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
วันนี้คนมาอย่างเยอะครับพี่น้องนะครับเต็ม
Great pleasure to present the next show at eight p m.
นะครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ ป๊าดวันนี้มาอย่างล้นหลามนะครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ หลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ ป้าพี่น้องเบอร์นะครับ ยาวหอดพูนครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ รวมทั้งชาวจีนครับโอ้โห วันนี้ ห้างไอคอนสยามแตกอีกแล้วครับท่านโอ้โห ได้มาแล้วก็ต้องพา เอฟ ซี เดินชมอย่างเต็มที่ครับ เดินชมภาพบรรยากาศครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสครับพี่น้องนี่ครับเป็นต้นคริสต์มาส สวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ งามเด้ครับ ว้าวต้นคริสต์มาส ด้านเทิงก็ขายบอลลูนนะพี่น้อง ด้านเทิงขายบอลลูนครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่ครับ ว้าว สวยจริงๆน่ามาถ่ายรูปมากครับพี่น้องนี่ครับ ต้นคริสต์มาสด้านนี้เป็นทางขึ้นครับแต่ก็ห้ามขึ้นเนาะนี่ครับ ว้าว โอ้โหเป็นสีทองอย่างงดงามครับพี่น้องนี่ครับ เต็มนะครับ อือหือครับ มาเป็นทัวร์แล้วครับพี่น้องครับมาเป็นทัวร์แล้วครับ โอ้โห วันนี้แตกอีกแล้วครับ ห้างไอคอนสยามครับยาวหอดปูนครับ อือหือ ด้านนี้ก็เป็นทัวร์ ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับ โอ้โห ฟังเสียงพูดนี้ไม่ใช่คนไทยแล้วครับพี่น้องฟังเสียงเบานี้ ไม่ใช่คนไทยแล้วครับ แต่ก็คาดว่าจะมีคนไทยอยู่นะครับ นี่ครับ หลั่งไหลเข้าห้างไอคอนสยามครับ ป๊าดเต็มเลยครับ อือหือ ตรงนี้แทบเดินไม่ได้พี่น้องนะครับ ตรงนี้ ทางเข้าครับ ทางเข้าเดินแทบไม่ได้ครับ โอ้โห คนหลั่งไหลมาเที่ยวครับมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เบื้องหน้าตาแล้วกับปะปนเดียวเนาะพี่น้อง ทั้งชาวเอเชียแล้วก็ชาวฝรั่งนะครับ อือหือนี่ครับ ด้านท้าเรือก็เต็มครับเพิ่นก็มาท่าล่องเรือเนาะพี่น้องนี่ครับ มาท่าล่องเรือเป็นเรือสำราญครับ โอ้โห ว้าว ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญนะพี่น้องขอเชิญมาชมน้ำพุนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามครับนี่ครับ ด้านพูนเป็นต้นคริสต์มาสครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ ตอนนี้ก็มีงานเนาะ มีงานวิจิตรเจ้าพระยาครับ เป็นการโซ่แสงสีตามลำน้ำเจ้าพระยาครับ โอ้โห สุดจะบรรยายมากพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> หนุ่มสาวชาวฝรั่ง โอ้โหพี่น้องสวยงามมากครับ นี่คือต้นคริสต์มาสของไอคอนสยามครับงามเด้ครับ ว้าวนี่ครับ สวยจริงๆครับ น่ามาถ่ายรูปมากครับอือหือนี่ครับ ว้าว คนนั่งเต็มนะครับ ด้านนี้ก็เต้นลีลาศครับ โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ครับ อือหือ โอ้โห ว้าว ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องเข้าไปที่ไอคอนสยามนะครับ ไอคอนรักครับ การเข้าก็ต้องตรวจกระเป๋าครับ <laughs>
โอ้เพลงนี้ก็วอล์กได้เหรอเนี่ยเพลงนี้มัน ปรับได้
เดินแทบไม่ได้พี่น้องนี่ครับ ทางเข้านะครับเพราะว่าคนหลายเนาะนะครับคนกลับมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ ด้านเตอร์ก็เป็นสุขสยามครับ แต่วันนี้ก็มีคนไทยนะครับ ฟังเสียงเบาก็มีคนไทยอยู่นะครับ เข้ามาแล้วครับโอ้โห ด้านในคนเต็มนะครับพี่น้องนะครับ คนเต็มนะครับ ป้าดีครับ อันนี้เป็นเครื่องสแกนครับ เข้ามาแล้วครับ โอ้โห เข้ามาแล้วคนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับป้าดีครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ คนก็มากินข้าวครับมากินข้าวที่ไอคอนสยามครับ อือหือนี่ครับ โซนนี้เต็มนะครับ ด้านนี้เป็นสุขสยามครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องด้วยนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โหเป็นชาวฝรั่งครับ อือหือนี่ครับ มาเที่ยวโซนสุขสยามครับมาหากินข้าวเนาะ มาหากินข้าวแลงครับหรือว่าข้าวเย็นครับ ป๊าด เยอะจริงๆครับพี่น้องเบิร์นะครับเต็มนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ วันนี้ก็ขอมาแค่นี้นะครับ ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเชิญนะครับมาหากินข้าวที่สุขสยามครับ ราคาก็พอกินได้เนาะ อย่างเช่นพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับราคาก็ไม่แพงครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง หนังเต็มนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ โอ้โห วันนี้ก็อย่างเยอะครับ ร้านนี้ก็เต็มครับยาวหอดพูนครับคนครับ อือหือ ว้าว เยอะจริงๆครับพี่น้องนะครับ โอ้โห หน้าตาทุกคนที่มาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่รอยยิ้มนะพี่น้อง ทุกคนก็มีแต่ความสุขเนาะ มาเที่ยวแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับ โอ้โหอย่างเยอะครับ ร้านรสนิยมก็เยอะครับเต็มนะครับร้านรสนิยม ฟังเสียงเมานี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ <laughs> นี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับ ห้างนี้บอกได้ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับ ห้างนี้คนไทยมาเที่ยวน้อยมากครับ โอ้โหนี่ครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็คล้ายพวก ชาวจีนชาวสิงคโปร์นะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติครับหล่อมากครับ ว้าวอันนี้คือต้นคริสต์มาสครับ งามเด้ โอ้โหต้นคริสต์มาส อือหือ ด้านนี้ก็เต็มครับเป็นชาวต่างชาติครับ ว้าว สวยจริงๆครับ ต้นคริสต์มาสนี่ครับ ว้าว ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนะครับอ๋อดีครับมาเป็นทัวร์ครับ อือหือ มาเป็นทัวร์ครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ อือหือมาเป็นทัวร์แล้วครับ นี่ครับ ด้านนอกก็เต็มครับพี่น้อง อันนี้คืออะไรเนาะครับ อันนี้ก็คือดอกเห็ดนะพี่น้องนี่ครับ นี่ขายดอกเห็ดครับ ใช่ไหมเนาะครับ โอ้โหไฮโซหรูหราครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ เสาก็สวยงามครับ เสาสามต้นนี้สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหเป็นสีเหลืองทองครับ ป๊าดชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ อือหือ บ่าวนัดข้องใจครับอันนี้คืออะไรครับ แต่เบื้องแล้วก็ขายเห็ดเนาะพี่น้อง เบื้องแล้วก็ขายเห็ดครับ ขายดอกเห็ดนะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจนะครับ ว้าวนี่ครับ งามเด้ครับ อือหือ เยอะจริงๆครับ โอ้โห ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ อือหือ มาเป็นทัวร์แล้วครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห เบิ่งแล้วกับเป็นทัวร์เวียดนามพี่น้องเพราะว่ามี รูปดาวเนาะนี่ครับเป็นรูปดาวนะครับ อันนี้เป็นทัวร์เวียดนามครับ ว้าว หลั่งไหลกันเข้ามาครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ อือหือ มาเป็นทัวร์แล้วครับเป็นทัวร์ชาวเวียดนามครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ อือหือ เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องขึ้นไปที่ ชั้น เอ็ม นะครับแล้วก็จะได้กล่าวลาเนาะนะครับ ด้านหน้าห้างไอคอนสยามครับ คนก็ยังเต็มครับ ป๊าดวันนี้มาอย่างเยอะครับพี่น้อง นี่ครับ มารอขึ้นเรือเนาะ รอขึ้นเรือสำราญครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นชั้น เอ็ม ครับ ขึ้นมาแล้วก็เต็มครับชั้น เอ็ม ครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าด อือหือนี่ครับ สวยงามจริงๆครับไอคอนสยามนี่ครับ มารอบเลยกับสุขเจอสุขใจพี่น้อง ห้างนี้บอนัสชอบมามากครับ ห้างไอคอนสยามนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกครับเป็นทางออกที่จะไปรถไฟฟ้าสายสีทองครับ ว้าว อือหือนี่ครับ หอมจริงๆครับพี่น้อง หอมห่วยๆครับ โอ้โห งามเด้ครับ อันนี้คืออะไร ว้าว สวยจริงๆครับพี่น้องแต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ นี่ครับ เบื้องแล้วก็คล้ายหินนะพี่น้อง คล้ายหินครับนี่ครับ สวยงามมากครับ อือหือ ด้านนี้ก็คล้ายก้อนหินครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ ปอร์เช่ครับด้านเทิงครับเวอร์ซาเช่ครับ อือหือ สวยจริงๆครับ ต่อไปก็ต้องขอตัวนะครับพี่น้อง ขอตัวกลับบ้านนะครับ คลิปนี้ก็ได้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยวส้มเนาะมาส้มภาพบรรยากาศนะครับว่ามีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบอสนะครับแต่ก็มาอย่างเยอะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีครับ ลืมบอกนะพี่น้อง วันนี้ก็คือวันที่สิบสามครับ วันที่สิบสามธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ บ๊ายบาย